เกษตรกร สี่แสนรายรีบแจ้งบัญชีรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกสนะครับเปิดเผยว่าในขณะนี้ครับยังมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนขอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเขาจ่ายให้เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับจากรัฐบาลตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยส่งมาให้กับธกสในกลุ่มที่หนึ่งทั้งรอบที่หนึ่งและรอบที่สองนะครับยังไม่พบบัญชีที่จะโอนเงินเนี่ยจำนวน สี่แสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับทำให้ธกสเนี่ยไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยจึงขอให้เกษตรกรนะครับที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาทั้งรอบที่หนึ่งจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อย คนเนี่ยและรอบที่สองอีกจำนวน สามแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนี่ยรีบแจ้งหมายเลขบัญชีผ่านทางเว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร .com โดยเร็วนะครับทางนี้นะครับจะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดบัญชีใหม่กับธกสซึ่งวิธีที่สะดวกและเร็วที่สุดก็คือควรจะเป็นบัญชีที่ท่านเนี่ยผูกพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับรีบเช็คโดยด่วนเลยนะครับว่าตอนนี้ท่านได้รับสิทธิ์หรือยังนะครับถ้าท่านรู้ตัวว่าสถานะของท่านตอนนี้เป็นสถานะปรับปรุงในปี หกสอง หกสามนะครับคือท่านเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่ว่าให้ท่านนะครับเช็คสถานะของท่านในเว็บเยียวยาเกษตรกร .com ก่อนนะครับว่าตอนนี้ท่านได้รับสิทธิ์ไหมนะครับแล้วท่านเนี่ยแจ้งช่องทางการโอนเงินหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้ สี่แสนกว่าคนเนี่ยยังไม่ได้แจ้งช่องทางการโอนเงินนะครับซึ่งท่านได้รับสิทธิ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับข้อมูลเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งรอบที่สองที่ธนาคารธกสเนี่ยได้รับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นจำนวน สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนเนี่ยซึ่งหลังจากได้รับการตรวจสอบความซ้ำซ้อนและคัดกรองสถานะผู้เสียชีวิตเหลือผู้มีสิทธิ์จำนวน สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสี่ คนเนี่ยโดยจะดำเนินการจ่ายตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ www เยียวยาเกษตรกร .com นะครับตอนนี้ธกสนะครับเขาได้โอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งนะครับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสี่ คนนะครับซึ่งเป็นเงินกว่า สิบแปด ล้านบาทนะครับด้านเกษตรกรกลุ่มที่สองนะครับที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและการขึ้นทะเบียนใหม่เพิ่มเติม เมื่อได้รับรายชื่อจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะครับและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วธกสเนี่ยเขาจะเร่งดำเนินการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับก็น่าจะเป็นหลังวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปนะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะครับแล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับก็รอรับเงินโอนหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไปเลยนะครับสามารถเข้าเช็คสถานะได้ที่หน้าเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหรือว่า www เยียวยาเกษตรกร com นะครับในการตรวจสอบสถานะการโอนเงินนะฮะหวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ